สวัสดีค่ะ เด็กหญิงนภัสนามสมบูรณ์ค่ะ ปกติเป็นคนที่ไม่ชอบกินผักเลยนะคะ กินแต่เนื้อนะคะ พวกบุฟเฟ่ชาบูหมูกระทะ ปิ้งย่าง ชอบมากเลยค่ะ แล้วก็ไม่ว่าคุณแม่จะบังคับทานผักเท่าไหร่ก็ไม่ยอมทานนะคะ ซ่อนผักไว้ในข้าวก็แล้ว ซ่อนปลาไว้ในข้าวก็แล้วเราก็ยังไม่กินเลยค่ะ จนคุณแม่นะคะ หาผลิตภัณฑ์ตัวนี้มาให้กินค่ะ เป็นคลอโรฟิลล์ของบ้านสมุนไพรชัยมงคลนะคะ กินง่ายไม่มีกลิ่นผักเลยค่ะ ก็กินมาประมาณ 4 ปีแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะทำให้ออมแข็งแรงขึ้นมากกว่าเดิมเยอะเลยค่ะ ก็นี่นะคะเดี๋ยวเราจะกินให้ดูค่ะ มันไม่มีกลิ่นผักเลยนะคะ มันเหมือนน้ำเปล่าทั่วไปเลยค่ะ มัน กินง่ายแบบกินง่ายมากๆจริง ๆนะคะ ก็ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ไม่ชอบทานผักนะคะ แนะนำเป็นตัวนี้เลยค่ะ ดีมากๆเลยค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย